ว้าว ว้าว
First blood.
สี่หนึ่ง โอ้โห พร้อมพร้อมพร้อมละ เชิงตึงมะละกอ แตงโมหวาน มะนาว
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสัวโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
สวัสดีครับคนดูพบผมกูตัวเอ็กทูนะครับวันนี้แบบมีแรงแดงสี่คนนะครับจะมาเล่นซินกับผมนะต้องบอกว่าเขาอยู่แรงสูงมากนะครับคนดูเขาอยู่แต้ม สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย สามพันสี่ร้อย เลยนะครับแต่ละคนคือแบบมีแต่แรงสูงๆอ่ะซึ่งไม่รู้ผมจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับแบบคนดูก็อย่าลืมให้กำลังใจผมที่แบบใต้คลิปเลยนะครับคนดูแบบพิมพ์มาพิมพ์มาให้ผมหน่อยได้ไหมว่าสู้ๆให้ผมมีกำลังใจหน่อยแล้วแบบจะสนุกขนาดไหนก็ไปดูกันในเกมครับปะคนดู คนดูเราโดนแรงแดงลุมสามคนไหวอยู่แล้วครับระดับกูตูที่แรงแดงสามคนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไวเว้ยมันไวเว้ยมันไวเว้ยอู้อู้ไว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  โอ้โหไวขนาดไหนกูตูไวกว่า ไอ้กระปอม กระปอมล่วง ล่วงอีกหนึ่ง
First blood.
ล่วงหมดตี้ แรงแดงสามคน กับน็อกกับน็อกเมื่อกี้เกือบแตกนะน่ะ เลยหัว
First blood.
ตายใครยิง โอ้ยขวาเข้า เราไม่ได้ดู เราลืมดู <laughs> ลืมดูครับท่านผู้ชมขวาเข้า เราต้องเล่นแบบระมัดระวังหน่อยแรงแดงมันเล่นเป็นงาน แรงแดงมันมันมันเป็นงานมันมันมีการอ้อมซ้ายอ้อมขวาหวังผล ต้องเล่นให้เป็นงานหน่อย กับน็อก โอ้ มาเด้ โอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังตัดไปก็เจอ เฮ้ยเม็ดเดียวนะ โอ้โห
First blood.
โอ้โหตายยิงร่วงสอง โอ้โหแรงแดงก็แม่นเกิน แรงแดงก็แม่นเกินไปนะบางทีอะมาดิ ไม่แพ้หรอกระดับกูตู
ณัฐนันท์ ซิงจานุสงเซน
เอ้า
First
ยี่สิบส
ใคร
blood.
ตาร์
ยิง
เซนยี่สิบส
First blood.
ใครยิง
ตาร์
ไม่แพ้หรอกระดับกูตู
โอ๊ย ยิงมาจากไหน โอ้โหสามหนึ่ง โอ้โหรับไม่ได้ จะแพ้จะแพ้จะแพ้แรงแดง เฮ้ยแรงแดงแค่สามคนเอง ระดับกูตูต้องไหวอยู่แล้ว ผมเนี่ยผมเนี่ยมีนามว่ากูตูนักฆ่าแรงแกนนะครับ ต้องเล่นเชิงตึงมะละกอโอ้โหไม่ถึก เป็นไปไม่ได้ มาดิ มาดิ <laughs> วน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  วนวน <laughs> หลบได้หลบได้หลบได้ ว้าว ว้าว
First blood.
สี่หนึ่ง โอ้โห ตายแล้วซาร่า สี่ต่อหนึ่ง พร้อมพร้อมพร้อมละ เชิงตึงมะละกอ แตงโมหวาน มะนาวเปรี้ยว มาดิ ทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ว้ายเอ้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 ย แป๊บ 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 เสียงปืนพี่ก็กินขาดแล้วเนาะ
Double kill.
แป๊บ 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 โอ้โหแรงฐานไม่ไหวแล้วไหวแล้วไหว เราเริ่มตึงแล้วเราเริ่มเราเริ่มมาจริงแล้วอะ แดงแดงบอกว่าเริ่มหวั่นแล้วกูตุ่มเริ่มยิงคม มาดิ มาดิ ไอ้ล้นเอ้ยล้นทำไมล้น
First blood.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยบ้าเอ้ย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 
Ace.
โอ้โห ชนะไอ้กูตูตึงกูตูตึง เฮ้ยเป้าไม่ล็อกอ่ะไกลเกิน ดูดิคมไม่คมอ่ะดูดิ
First blood.
มาดิ ไอ้แดงฉาน โอ้โหหมวกเปิด โอ้โห หมดตี้ เฮ้ยเลยสี่เท่าละสกอร์สี่เท่าละ ตอนแรกเราแค่อ่านเกมตอนนี้เราแบบเอาจริงไง สกอร์เราเริ่มตามแล้วเห็นปะ ขวาเพื่อเพื่อขวามากันขวาไว้ มันมากันแล้ว โอ้ยจะแตกจะแตกน้องพี่จะแตก
First blood. Double kill.
มาดิ โอ้ยแดงฉานแดงฉาน
Ace.
โอ้ย ไอแดงปาระเบิดเฮ้ย what what is this ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายระเบิดจะตายระเบิดนอน โอ้โห
First blood.
ตัวแตก โอ้แรงแดงปาระเบิดเฉยเลย มาดิ โอ้ยระเบิด โอ้ยโอ้ยระเบิดมาระเบิดมา
First blood.
เฮ้ยแล้วมันจะปาอะไรวะเนี่ยระเบิดมันจะปาอะไรทั้งหนาวะเนี่ย แรงแดงปาระเบิดโอ้โหจะช็อกตาย อยู่แรงแดงปาระเบิด ตูนไหนวะเนี่ย
ล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ระเบิด ระเบิดมา ระเบิดระเบิด ระเบิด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 โอ้ตายตายตายโอ้โห แรงแดงปาระเบิด น้ำตาไหลเลย ก็เป็นไงบ้างครับคนดูกับการเล่น สี่หนึ่ง แรงแดงสี่คนต้องบอกว่าผมไหวแต่ที่ผมแพ้เพราะว่าเขาเล่นระเบิดอ่ะมันมีคนนึงมันปาระเบิดแล้วมันก็ดึงสลักออกอ่ะแบบผมต้องคอยวิ่งหนีระเบิดแล้วหนีลูกปืนอ่ะแล้วเขาอยู่กันคนละทางเลยโอ้โหเล่นยากจัดเลยเขาขี้โกงอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาเล่นแบบไม่โกงนะผมบอกเลยผมชนะแน่นอนเพราะผมนำไงตอนแรกผมนำอย่างสวยเลยเขาเล่นเล่นระเบิดอ่ะ เนาะคนดูเนาะก็อย่าลืมติดตามGUTU X ทู ด้วยนะครับคนดูแล้วก็อยากดูคลิปไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเลยนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ให้ทุกหัวใจด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย